คนมีสามีแล้ว
อืม
จะมีขั้นแดงมา
ค่ะ จะมีตรงเอว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาวจะไม่มีเลย
อืม ไม่มีเอว
มาอ่ามาก็จะเป็นแขบแดงนี่เลย แล้วก็ต่อเอว
อืม
ต่อเอว ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บจะเรียกเอ่อถ้าใครใส่อย่างเงี้ย
ถ้าคนถ้าคน
ก็ อ่า
มีสามีแล้ว
ไม่รู้
เขาเขาเขาจะดู
ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้แล้วเราเอาไปมาใส่อย่างงี้แล้วเรามาเดินอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่แต่เดี๋ยวเนี้ย เดี๋ยวเนี้ย
เขาไม่
ใส่อย่างนี้หมด
ไม่รู้เขาไม่
เพราะเวลาเห็นคิ้วตรงนี้แล้วมันจะ
มันสวย
มันสวย
สวย มันสวย
อืมแต่สมัยก่อนนู้นเขาจะเป็น
ค่ะมันโล้นไป
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ใส่มั่วกันหมดแล้ว
อันนี้ไม่ถือ
อืม
มั่ว
ไม่ถือแล้วแต่ถ้าเป็นคนแต่ก่อนอ่ะเขาจะไม่ใส่
อืม คืออาจจะเขาไม่รู้ด้วยก็มั้งคนสมัยใหม่นี้
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้สืบตรงนี้ไว้
เขาไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้
แล้วอย่างอย่างผืนนี้ก็
ผืนนี้ตรงนี้เป็นชายนะ
อ่า
อ่าค่ะ
อันนี้ก็
คือเขามีเอวในตัว
แต่ว่า
เอวในตัว
แล้วทำไมรู้ว่าตรงไหนเป็นเอวตรงตรงไหนเป็น
อ๋อ
เอวจะตรงนี้จะกว้าง
ก็
เอวจะ
กว่า
ค่ะใช่ค่ะแล้วแล้วตรงเนี้ยเขาจะสังเกตตรงนี้คือเชย
อ๋อเอวจะกว้างกว่าอืม นี่
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเราซื้อไปใส่เราก็ไม่รู้นะว่าตรงไหนคือหัวตรงไหนคือท้าย
อ๋อ
แล้วจะใส่มั่วให้เขาหัวเราะอีก
ตรงนี้มีเอวในตัวละ
แล้วอันนี้คือแสดงว่ามีมีสามีแล้วใช่ไหมครับ
มีสามีแล้ว
เออนี่
แต่ส่วนมากคน
ใส่สิ
อ่า
ใส่สิ
คนที่เป็นเจ้าเขาจะใส่สีขาวเนาะต่อเอวขาวไปอีก
ใส่เอวขาว
อืม
แสดงถึงว่าอ่า
มียศ
มียศ
คนรวยคนรวยหน่อยอ่ามียศมีศักดิ์
มียศมีศักดิ์
ถ้าถ้าเป็นแม่แม่ก็จะเอานี้ไว้ข้างบนเพราะทางนู้นมันสวยดีนู้นมันเยอะใช่ไหมมันอยู่ข้างล่างมันสวยดี
เออ เออเออเออ
แสดงว่าโอ้ยตายเฉยแน่เลยถ้าหากมาเดิน
เออแม่บอกว่านะสิ้นให้เขาถาม
เราผู้เฒ่าผู้แก่นี่เขาเขาใส่ยังไงฮะ
คนแก่เขาก็ใส่งั้นแหละค่ะ
แล้วมีผ้าคาด
อ๋อมีมีผ้าสบายขาว
บ่าไหมครับ เวลาไปงานบุญ
งานบุญอ่ะ
หรือว่า
ถ้าไปงานงานบุญส่วนมากจะใส่เสื้อขาว แต่ถ้าสมมุติว่าไปงานทั่วๆไปก็ใส่เสื้อสีดำคู่
อืม
ใส่เสื้อสีดำคู่
ใส่ดำ
เสื้อแขนยาว เขาเรียกว่าเสื้อไม่ยิง
อืมใช่
เสื้อมันยิงสีขสีดำ
อืม
เดี๋ยวจะเอาลงรูปให้ส่งไปให้
อืมแล้วทีนี้ถ้าคนเขาจะใส่เสื้อดำคู่กับผ้าถุงอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อแล้วคราวนี้เวลางานศพเขาล่ะ
งานศพก็อย่างนั้น
งานมงคลก็อย่างนั้น
ก็ งานมงคลจะเป็นเสื้อขาว
อ๋อแต่ว่าถ้าทั่วไปงานทั่วไปที่ไม่ใช่งานนะเสื้อดำหมดเลยทุกงาน
ค่ะเสื้อดำ เสื้อดำหมดเลยทุกงานไม่ว่างาน
อืมถ้างานแต่ง
อ่า งานแต่งงานแต่งก็ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อขาวนะ
เสื้อขาว
เสื้อขาว แต่จะมีสิ้นอีกอย่างหนึ่ง
อืม
สิ้น อ่าเขาเรียกว่าตามะนาว
อืม
สิ้นตามะนาว สิ้นตาตอก สิ้นซิว
อืม
สิ้น
อ๋อเขาเรียกโทน
สิ้นอ่าฮะ สิ้นตะโม
แล้ว
อันนั้นก็
นั่นแหละ
มีสิ้นยกมุกไหมฮะยก
สิ้นยกมุก ไม่มีนะต้องเป็นเมืองรองอำเภอรอง อันนั้นของอำเภอรองแต่ถ้าเป็นท้องถิ่นที่นี่จะตรงนี้แหละเป็นหลัก
อืม
สิ้นทุกสิ้นที่ว่า
มีอะไรอีก
อ่าถามอะไรอีกไหม
อ่ะ
หมดหรือยังเนี่ย
ข้อมูล
หมดแล้ว
ข้อมูลครบหรือยังข้อมูลครบแล้ว
ถามเกินด้วยซ้ำ
อืม
เปิน
มีอะไรอีกไหม
เดี๋ยวแม่จะได้เอาอันนี้เอาเบอร์โทรศัพท์ให้ให้คุณป้าแม่จะ
ไปท่าช่อแฮมาหรือยังคะ
นั้น ยังไม่ไปไหนเลยค่ะเพิ่งมา
เนี่ยว่า
นี่เลยว่า
ว่า
ตรง
จะไป
เสร็จ
ดิ่งมานี่
ต่อ
ตอนบ่ายว่าจะไปไหว้ช่อพระพระ
เลยค่ะ
ถ้า
ช่อแฮ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปออกออกไปที่ตลาดนะคะ ออกไปตลาดปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะแล้วตรงเลยตรงไปเรื่อยๆเลยผ่านผ่านสี่แยกถนนบาไอข้างนอกนะคะ
ค่ะ สี่แยก ค่ะแล้วก็ตรงเข้าไป
ตรงไปเลยลูก ตรงไปพอไปสุด
อีกไกลไหมคะ
ถ้าช่อแฮประมาณเจ็ด
ไป กิโล
หรือว่าเก้าชั่วไอเก้าเก้ากิโลไหมเนาะประมาณเนี้ย
เขียนเขียนเขียนส่งให้ฉันด้วย
อืมก็ไม่ไกลมาก
แล้วมา
ไม่
ประมาณ
ดู
ไกลลูกไม่ไกล
เก้ากิโล
พอ พอถึงทางแยกก็เออหันองค์พระธาตุแล้วล่ะ
เบอร์แม่เนาะ
เบอร์แม่เดี๋ยวโทร
ช่วงนี้เขาเปิดให้เขา
อ๋อเปิดตลอดค่ะ แล้วก็ถ้ายังอยู่ในแพร่เนาะ
มีที่เที่ยวเยอะไหมคะแพร่
ที่แพร่มีบ้านวงบุรี
บ้านวงบุรี
ค่ะ
อยู่อันนี้บ้านวงบุรีนี่อยู่ในเมืองไหมคะ
อยู่ในเมืองนะ จะไปในเมืองก่อนไหม จะได้
อืมไปในเมืองก่อนแล้วก็ออกไปช่อแฮ
ค่ะ ถ้าไปในเมืองก่อนไปบ้านวงบุรีปุ๊บแล้วก็ออกไปทานข้าวที่อะไรนะ แสงจันทร์เนาะแสงจันทร์
ร้าน
อืม
อร่อย
ก็เขาบอกว่าอร่อยนะ เป็นร้านศูนย์อาหารใหม่
ร้านอาหารอ๋อ
ศูนย์อาหารใหม่
อืม
แล้วก็อืมราคามันก็คงจะแพงไปอีกประมาณสิบบาท
อืม
อื
อืม
ม
จะเพราะเขาเป็นศูนย์อาหารที่เอ่อดูดี ปันใจ อืม เป็นขนมจีนปันใจก็โอเค
อืม
อืมเป็นอาหารพื้นเมืองเหรอคะไอ
ค่ะ โอ้ยจะมีเวลาเนาะ
อ๋อ
อืม
พาไป
ค่ะ
เอออยากบริการเหมือนกันแต่พอดีติดติดภารกิจที่ว่าอ่าไปบ้านไม่เหลืองมาหรือยังคะ
อืม ยังค่ะ
ยังอ่ามีมีเสื้อใหญ่นะ อยู่หน้าโรงเรียนนะ
อืมเขาจัดงานเหรอคะ
อ่าเนี่ย ไม่ไม่ไม่จัดงานหรอก คือพี่อะรวมๆกับพรรคพวกเพื่อนฝูง
อ๋อค่ะ
ทำเป็นเสื้อตัวใหญ่เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของของบ้านทุ่งโฮ้งเราเพื่อให้เขามาถ่ายรูป
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เรา
อืม
เสื้อใหญ่ยักษ์
เสื้อใหญ่
ใหญ่ที่สุดในโลก
เสื้อมะฮ่อมที่ใหญ่
ไปแฝนไว้ยังไง
อ่าเอาไปอ่าทำเป็นหุ่นไม้ซางขึงไว้ แล้วก็จัดสวนหย่อม
อ๋อ
ก็สวนหย่อมก็ยังไม่ไม่ไม่เสร็จดีหรอก
อืม
แล้วเนี่ยกำลังทำป้ายแล้วทำตัวหนังสือไปใส่อยู่แต่ตอนนี้ก็
อืม
อืม
ยังถ่ายได้อยู่นะ
อืม
อ่า
ลายมือดีๆนะ
รู้เรื่องอยู่หรอก
อ่ะหนูหนูหนูไปหยิบกระเป๋าตังค์แม่มาไปใช่แม่จะเอาเสื้อตัวนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะอุ้ยผ้าบังคอนั่นของน้องเอาแถมมันไป
หมดแล้วใช่ไหม
ไอ้อันที่แม่ย่อม
จะหยุดแล้วนะ หยุดยัง
อ่ะหยุดก่อนเราค่อยต่อก็ได้แล้วค่อยอีก
สองอันแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอเอองั้นหยุด